สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถสามล้ออเนกประสงค์นะคะ ยี่ห้อ Ryuka นะคะ Bull เก้า เอส สอง มีขนาดเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ค่ะ สีเทาคันนี้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะมีไฟบอกเกียร์ว่างนะคะ ไฟต่ำไฟสูง แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีไฟบอกเกียร์นะคะ อีกอันนึงคือมาตรวัดความเร็วให้นะคะ มีมาตรวัดเลขไมล์รถนะคะ แล้วก็สามารถมีตัวบอกทริปนะคะ คือตัวนี้นะคะ หากลูกค้าต้องการเติมน้ำมันเต็มถัง และอยากรู้ว่าวิ่งได้กี่กิโลนะคะ เราสามารถปรับตรงนี้นะคะ ให้เป็นศูนย์ศูนย์ แล้วเราก็จะรู้ค่ะว่าน้ำมันเต็มถังสามารถวิ่งได้กี่กิโลเมตรค่ะ ค่ะ ในส่วนของประกับแฮนด์ข้างซ้ายนะคะ จะประกอบด้วยสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงนะคะ สวิตช์ไฟเลี้ยว สวิตช์แตร แล้วก็สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะคะ ค่ะ ในส่วนของประกับแฮนด์ข้างขวานะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ สวิตช์สตาร์ทนะคะ สวิตช์ไฟหน้านะคะ แล้วก็สวิตช์ off run ค่ะ ในส่วนของสวิตช์ off run นะคะ หากลูกค้านะคะ กดมาด้านบนนะคะ ก็จะทำให้รถนะคะ สตาร์ทไม่ติดถึงแม้จะบิดกุญแจแล้วนะคะ หรือหากลูกค้าสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะคะ แล้วมือไปกดโดนด้านบนไว้นะคะ เครื่องจะดับนะคะ โดยไม่ต้องบิดกุญแจค่ะ ค่ะ ในการเข้าเกียร์ของรถสามล้อนะคะ ถ้าเกียร์หนึ่งนะคะ ก็จะกดมาข้างหน้านะคะ แต่ต้องการถอนเกียร์นะคะ ให้ดึงถอยถอยหลังนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะ ถ้าเกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีเสียงดังค่ะ แต่ถ้าเดินหน้านะคะ ก็จะไม่มีเสียงนะคะ และในส่วนของอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบรกมือนะคะ แนะนำว่าให้ลูกค้านะคะ ดึงเบรกมือทุกครั้งนะคะ ในในขณะที่จอดรถทิ้งไว้นะคะ ค่ะ ในส่วนของไฟหน้ารถสามล้อนะคะ จะมีขนาดกลมใหญ่นะคะ สามารถส่องสว่างและมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ และยังมีไฟเลี้ยวนะคะ ซ้ายขวานะคะ ที่แยกออกมาเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ค่ะในส่วนของกระบะรถสามล้อนะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วนะคะ และก็ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบหก นิ้วค่ะ รถสามล้อตัวนี้นะคะ จะบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน หกร้อย กิโลกรัม
รถ Ryuka Bull เก้า เอส สอง นี้นะคะ สามารถใช้ได้กับงานธุรกิจหรือหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่ต้องการขนส่ง
ค่ะ รถสามล้อ Bull เก้า เอส สอง นี้นะคะ หากไม่ใส่หลังคาจะเปิดกระบะได้ทั้งสามด้านเลยนะคะ หากใส่หลังคาแล้วจะเปิดกระบะได้เพียงด้านเดียวคือด้านท้ายสุดนะคะ และรถสามล้อรุ่นนี้นะคะ มีโรงงานผลิตในไทยนะคะ และมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้นะคะ สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนค่ะ
หรือขนส่งสินค้าหรือบรรทุกของนะคะ เช่นในโรงแรม โรงเรียน โรงงาน ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านหจก.ย่งเฮงเชียงรายนะคะ หรือเบอร์ติดต่อสอบถามได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ